สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 29 กันยายน 2568 นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวริมโขงกันนะคะ แอดมีตำลาวครกแตกนะคะ มาฝากเช่นเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะ 58 ใครโชคดีบ้างคะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมมี 3 ตัวเน้น 2 ตัวเน้นเหมือนเดิมนะคะ มี 3 ตัวแล้วก็ 3 ตัวเน้น 3 ตัวรอง 2 ตัวเน้น 2 ตัวรองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะท่านผู้ชมเนาะ82094 นะคะ อยู่ใน 5 ตัวนี้ยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนนะคะ นี่คือชุดเน้นนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวรองกันนะคะ พอดีว่าแอดรีบนะคะแอดมีงานนะคะแอดก็เลยลงไม่นานนะคะท่านผู้ชมเนาะตามนี้เลยนะคะ ตัวรอง 3 ตัวแอดแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะแอดขออวยพรให้ FC มีโชค มีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆหมันๆทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ